เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม NARAKA: BLADEPOint นะฮะ เป็นเกมแนว Battle Royale สไตล์จอมยุทธฮะ ต่อสู้พร้อมกันได้สูงสุดถึง หกสิบ คนเลยทีเดียวเชียวสำหรับตัวละครตอนนี้นะครับ มีด้วยกันถึง เจ็ด ตัวละครเลยนะฮะ และสำหรับตัวละครตัวที่ แปด ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ มีชื่อว่าวานด้านั่นเองฮะสำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆของวานด้านะครับ ก็คือว่าเธอเนี่ยครับเป็นโจรสลัดสาวอดีตคนรักของหนุ่มทาคาจิผู้นี้นี่เองครับ คนนี้เลย นี่
Always look on the bright side.
พ่อหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ แหละฮะ
Can't see anything in the dark.
ผู้เป็นถึงกัปตันกลุ่มโจรสลัดทะเลใต้ครับ มีความเป็นผู้นำสูงฮะ และก็รักความยุติธรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill คร่าวๆของเธอกันเลยครับ ครับและนี่ก็คือ skill คร่าวๆของนางนะฮะ นี่ชงเชงชงเชงปล่อยไปติดลูกบอลน้ำเท่านั้นแหละ แล้วก็ติดแงกอยู่ข้างบนโดนฟันไปอีกหนึ่งที นี่ครับ พอปล่อยลูกบอลน้ำไปขาดขวางปุ๊บเขาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ พุ่งมาก็ติดอยู่ดีครับหมุนมาแบบนี้ขอ parry สักหนึ่งทีกระซวกเข้าไปครับ จัดด้วยหนึ่ง combo ติดล็อกไปเลย นี่แน่ชงเชงชงเชง นี่ skill นางนี่ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์และเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวเชียวฮะ เปิด ulti กันบ้างครับ อืโดนซึนามิเข้าไปเต็มๆฮะ โดนไปทีนี่มีร้อง หลังจากที่ท่านผู้ชมได้รับชมตัวละครใหม่ไปแล้วเนี่ยครับ เกมมันยังไม่หมดแค่นั้นฮะ ในฮีโร่เนี่ยเรา สามารถที่จะปรับแต่งตัวละครหน้าตาได้ด้วย
Yes, they're real.
เช่นกันนะ
You want this fist?
และมันปรับได้ค่อนข้างละเอียดด้วยครับ ไม่ได้แค่แบบว่าปรับนิดๆหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแฟชั่นกันเลยดีกว่าครับ เราจะมาพูดถึงส่วนนี้ก่อนนะฮะ โอ้โห นี่ครับ สีขาวก่อนเลยฮะ default มาแบบ อือหือชาวบ้านชาวบ้านดูไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ พอขยับมาเป็นสีฟ้าเท่านั้นแหละฮะ โอ้โห ก็ยังไม่เท่เท่าไหร่เหมือนกันครับเนี่ยมี skin ชาวด้วยฮะ พอขึ้นมาเป็นสีม่วงเท่านั้นแหละครับ โอ้โห เริ่มแล้วฮะ เริ่มปังแล้วครับ แต่ว่ามันยังปังไม่สุดเท่าไหร่ฮะ พอขึ้นกรอบทองครับ โอ้ มาแบบเป็น costume โคตรเท่ นะฮะ มีแบบว่ากงเกาะอะไรเปลี่ยนหน้าตาแปลกไป พอขึ้นสีแดงปุ๊บนี่ อือหือแซ่บเวอร์ ดูครับตัวละครโซ่แดงๆร้อนๆแบบโคตรเท่ฮะ นี่แค่ชุด
You want a guy who's been in a few bar brawls.
ตัว ละครชายก็แบบว่า เฟี้ยวฟ้าวแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครหญิงอย่างมาทาริกัน
If they win, you get twenty percent.
ดีกว่าฮะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ผู้ชายหลายคนหนุ่มๆเนี่ยต่างหลงรักนางนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะชุดเธอเนี่ยมันค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวครับ เป็นยังไงไปดูกันครับ อันนี้คือสีฟ้านะฮะ ธรรมดาทั่วไป สีม่วงครับ แหม เริ่มเฟี้ยวฮะ เริ่มสวยนะครับ อื้อหือ นี่แค่ชุดสีม่วงนี่ก็เท่แล้วฮะ พอขึ้นสีทองเท่านั้นแหละ ดูผิวขึ้นมาทันที เป็นยังไง เป็นยังไงครับท่านผู้ชม อลังไหม สวยเลยใช่ไหม ชุดนี้เห็นคนเล่นเยอะมาก เออ นี่เป็นยังไง โอ้โห แฟชั่นเกมนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสวยฮะ ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างสวยจริงๆ
Let's go steal this win.
นี่ เป็นยังไงเล่าสำหรับเกมนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีอยู่เจ็ดตัวละครด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวที่แปดเนี่ยครับก็กำลังจะเข้าเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยครับก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปก็อารมณ์แบบคล้ายๆ Apex Legends นะครับผม ซึ่งก็จะมี skill เนี่ยครับติดตัวเป็น passive แล้วก็จะมีหนึ่ง skill ที่คอยใช้แล้วก็ cooldown อยู่ตลอดเวลาได้นะครับ แล้วก็จะมี skill ultimate นะครับ ง่ายๆเลยครับเหมือน Apex เลยก็คือถ้าเราเคยเล่น Apex มาก่อนนะครับ แล้วก็มาเจอเกมนี้ก็จะเข้าใจได้ไม่ยากเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงพวก skill gameplay เดี๋ยว
Stick with me, and you'll be rolling in diamonds.
เรามาดูในส่วนของการ อ่า custom กันก่อนดีกว่าฮะ ก็คือการปรับแต่งหน้าตัวละครได้แบบอิสระ แล้วก็ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ไปที่ custom นะฮะ แล้วก็จะมี default ให้เราเลือกอยู่ประมาณ สองสาม ประเภทนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบนะฮะ แล้วเราก็กด edit ตรงนี้ฮะ มันสามารถปรับได้แบบว่าโอ้โห เยอะมากครับ ตั้งแต่หน้าผากตรงกลางระหว่างคิ้วโหนกแก้มคาง <laughs> ไปยันหนวดหรือว่าใบหูติ่งหูนี่ก็สามารถปรับได้หมดเลยนะฮะ โอ้โห ในส่วนของตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างละเอียดเหลือเกิน มี random ด้วย มี random ด้วย แล้วก็สามารถไปโหลดมานะครับ ไปโหลดของคนอื่นมาได้ด้วยนะฮะ แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้ด้วยเช่นกัน ไหนลองเรากด random อืม random ก็จะมีแบบว่าสุ่มมาให้ แต่ว่าอารมณ์แบบเฟี้ยวๆอยู่นะ ไม่ได้แบบว่าฉีกแนวอะไรขนาดนั้นนะครับ ในส่วนของการแต่งหน้าเนี่ย ก็จะมีคนที่แต่งแบบหลุดโลกก็มีแบบแหวกแนวก็มีหรือจะแบบสวยหล่อก็มีครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะ อย่าง NARAKA เขาจะมีเหมือนกับว่ามีประกวดกันด้วยนะครับ ว่าแบบแต่งสวยแต่งหล่อเท่แต่งแนวแบบคอสเพย์หรือว่าจะเป็นแบบแนวหลุดโลกก็มีฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้เลยนะครับ ดูไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะฮะว่าตอนผมแต่งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาตัวละครจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะเร็วหน่อยนะ เพราะว่าผมอัดคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วผมก็มานั่งพากย์อีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคอนเซปต์ตอนที่ผมกำลังจะแต่งหน้านะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะที่คิดไว้ในหัวตอนแรกก็คือว่าอยากให้มันแบบ เป็นเนตรวงแหวนนะครับแบบนารูโตะอะไรอย่างนี้อ่าแต่พอแต่งไปแต่งมารู้สึกว่ามันเริ่มจะแหวกแนวไปหน่อยเลยผสมกับความเป็นเอลเข้าไป นี่ มีความเป็นแบบว่าหูยาวแต่ว่ายังแบบไม่ถูกใจนะฮะก็เลยแบบว่าแต่งไปแต่งมาไม่รู้จะแต่งยังไงดี ก็เลยออกเป็นลูกผสมแทนนะนารูโตะผสมเอลไปแล้วครับทีนี้ และในใจก็คิดว่าแบบเอ้ยมันคงไม่เข้าหรอกมั้งแต่งแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนสีตาซะเลยฮะ ไหนๆหูมันก็มาทางเอลแล้วนะ เราก็เปลี่ยนสีตาแล้วจากเนตรวงแหวนครับกลายเป็นเอลแบบเต็มตัวครับ ออกแบบตาเขียวๆแบบ หน้าน่ารักน่ารักหน่อย นี่ฮะมีเพิ่มตาสองชงสองชั้นด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้เขาแต่งหน้าที่ค่อนข้างละเอียดยิบเลยทีเดียวฮะ ใครที่ชื่นชอบการแต่งหน้าหรือว่าชอบทำโมเดลให้แปลกชอบทำโมเดลให้สวยหล่อแบบปังปุรุเย่ผมบอกเลย NARAKA BLADEPOint ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะ อันนี้ก็เริ่มดูโครงหน้านะฮะ พยายามจะทำให้สวยนะครับแต่ <laughs> มีปักจงปักจูผมก็ปรับมั่วๆนะครับไม่ได้แบบว่าปรับเป็นหรือว่าแต่งเป็นแต่อย่างใดนะผมก็ปรับตามแบบ feeling อะครับ feeling อืม feeling นี่ครับ เธอก็เริ่มออกมาค่อนข้างดีแล้วฮะอันนี้ผมเริ่มจะเปลี่ยนคอนเซปต์นิดนึงฮะในใจก็อยากจะคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นแบบนี้มันดูธรรมดาไปหรือเปล่านะฮะ ก็เลยลองแต่งไปแต่งมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ฮะ จนเดี๋ยวท้ายที่สุดเนี่ยท่านผู้ชมจะได้รู้เลยว่าผมต้องการที่จะ ทำเป็นแบบไหนนี่ครับตาเริ่มโต <laughs> ตาทางนี่เริ่มโตแล้วฮะ เพราะว่าในคอนเซปต์ในหัวผมเนี่ยจากนารูโตะฮะกลายเป็นเอลนะฮะจากเอลสู่เอลซ่าครับนี่เดี๋ยวดูเอลซ่าในท้ายที่สุดแล้วเอลซ่าผมหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลบรับชมกันนะ <laughs> ท่านผู้ชมต้อง ห้ามขำนะผมบอกเลยว่าถ้าท่านผู้ชมดูคลิปการแต่งเอลซ่าของผมเนี่ยมันวิวัฒนาการมาจากนารูโตะจนกลายเป็นเอลซ่าได้ยังไงเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ท่านผู้ชมดูเสร็จแล้วเนี่ย ก็ พยายามกั้นขำเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าหน้าตามันอาจจะไม่เหมือนเอลซ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีเทียบรูปกับ Google ด้วยนะพยายามจะ แต่งให้เหมือนที่สุดแล้วแต่ว่ามัน มันก็สุดฝีมือผมได้แค่นี้ <laughs> นี่ครับเอลซ่าหน้าตาแบบออกมาเป็น นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะก็เอลซ่าคร่าวๆมันก็ประมาณนี้แหละ และนี่ก็คือโฉมหน้าที่ผมแต่งเสร็จแล้วนะ <laughs> แต่งอะไรก็ไม่รู้ฮะตอนแรกผมว่าจะแต่งเป็นเอลซ่า แต่ไปไปมาได้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันเหมือนจะทำได้นะแต่แบบโอ้พอเรามาแต่งจริงอืมยากมากเลยผมว่าคนที่เขาทำกันเก่งๆนี่ผมว่าเก่งมากเลยนะนี่ผมกำลังแบบว่านั่งลองอะไรเล่นๆไปเรื่อยแล้วแบบออกมาคือแบบ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มีความใกล้เคียงกับเอลซ่าเลยอะ <laughs> นี่ก็คือหน้าตาของมาทารินะฮะเวอร์ชั่นแบบ <laughs> เวอร์ชั่นหิมะละลาย เอาละครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม NARAKA BLADEPOint กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเฮ้ยทำไมต้องเสียงหรอด้วยนะ เฮ้ยเจอแล้วเขายิงกันอยู่ เอาละครับจังหวะนี้แหละครับโอ้ยเข้ามาโดนฟันเฉยโอ้โหถอยหลักละก่อนครับพี่น้องปั๊มเลือดปั๊มเกาะ เฮ้ยเขาฮิวว่ะเขาฮิวเขาฮิวหรือเปล่าเขาฮิวหรือเปล่านี่ดึงสลิงเข้าไปโจโจโจ นี่กดฟันแบบ งงงชาร์จชาร์จแลบไม่โดนชาร์จชาร์จอีกก็ไม่โดนอีกชาร์จอีกทีนึงโอ้โหพี่เก่งเหลือเกินฟันแบบธรรมดาก็ได้ จั่ว ชาร์จ นี่แน่ตายไปซะดึงคิวดึงสลิงเข้าไปหาต่อโจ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  ฟันฟันโอ้โหเก็บไปสองอะจังหวะนี้เจอโคนเจอโคน บวกแล้ว บวกแล้ว ตายเฮ้ย เอ้าเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย งงเลยงงเลยงงมากๆงงแบบไม่รู้ว่ามาได้ยังไงอะ งงแบบไม่รู้ว่ามาได้ยังไงเหมือนกัน เฮ้ยเชื่อปั๊บ เฮ้ยเขาหลบเขาหลบ อืมตายไป นี่ไงเจอคนเจอคนครับเจอคนครับเจอคนครับมาแล้วครับ ว้าว จริงชงเจง เจง เจงชงเจงชง เชื่อ ไม่ต้องหนี จะหนีไปไหนพ่อหนุ่ม เออยิงซะเลย เรียบร้อย
แซมลูกยิงไอ้แซมลูกยิง ไอ้แซม ไอ้แซมลูกยิง ไอ้แซม
ยิงกูยิงกูยิงยิงหน้าไม้กูยิงหน้าไม้ เออตายดิตายดิ
ลูกยิงลูกยิง
ยิงยิงไอสัตว์
โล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 
เอ
สวย
อเฮียมากูเป็นหน่วยซุ่มยิง ยิงแล้วยิงจอเกาะยิงจอเกาะยิงจอเกาะ
ไอ้แซม ไอ้แซม ไอ้ช่วยมาไอ้โลโลหมดไอ้แซมโลหมดโลหมด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โลหมด
กูยิงตัวผู้ชายอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม ยิงยิงยิงไอสัตว์ยิง เฮ้ยเฮ้ยมันลุมกูมันลุมกู ไปปั๊มก่อนไปปั๊มแป๊บ
เฮ้ยไอ้แสบกูเห็นนะ กูบินนะปืนใหญ่ยิงมันอะ
ไปแล้วไปช่วยเพื่อนก่อน
เฮ้ย
นี่ไง
จี้มา
ไปไหนแล้วครับไปไหนแล้วครับ
เฮ้ย
อีกตัวอีกตัว
มาแกเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จงเจงจงเจง จงเจง ไปไหนแล้วครับพี่ไปไหนแล้วครับพี่ แปลงร่างเลยละกันตรงนี้เยอะ
โอ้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 
อือ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยโหสามตัวเหี้ยอืม
เดี๋ยวจัดยิง ยิง
อืม
ยิง
อืม
ยิง
ตายตา ไม่ลงปั๊ม ไม่ลงปั๊ม
อ่า
พอด อ้าว What the fuck มางงๆแล้วก็จบงงๆ
โยยี่สิบคิว
เอาละครับสำหรับ NarakaBladepoint ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะเป็นจอมยุทธเนี่ยฮะก็ สามารถไป โหลดหรือว่าซื้อกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยฮะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้อยู่ในใต้ description นะครับผมใครสนใจก็ลองไปดูไปอะไรก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเกมนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นเป็น คอมโบมันมากครับแต่ว่า เล่นไม่เป็นครับ <laughs> แต่แค่เล่นไม่เป็นได้ฆ่าคนหนึ่งมันก็สะใจเลยฮะโอ้โหไม่อยากนึกสภาพตอนคอมโบเป็นเนี่ยจะมันขนาดไหนสำหรับวันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย